บ่ฝัน
แต่ว่าเพิ่นมาบอกสามตัว
เพิ่นมาบอกแบบใด
ผู้ใดมา
ผู้ใดมาบอก
ผู้ใดมาบอก
บอกเจ้าบ่ฝันผู้ใดมาบอก
สามตัว
เพิ่นมาบอกว่าลา
ผี
แม่น
เจ้าที่
ผีเจ้าที่เพิ่นมาบอก
พระพรหมเจ้าที่
อืม
เพิ่นมาบอกว่าซื้อเอาเด้อแปด
ทุกเทื่อ
โอ้เพิ่นไหนสั่งฟืนสั่งตองสั่งหยังก็ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังก็ไปรับจ้าง
อืม
ไปรับจ้าง
จ้า
พอได้อยู่ได้กิน
จ้าพอได้อยู่ได้กิน
ย่างไปขอเขาเพิ่นมาหุงมาติ
จ้า
เฮ็ดจังได๋ล่ะพี่เนี่ย ไปหาเขาเพิ่นมา
ว่า อันสั่งลงสีเพิ่นก็ว่า อันสิขายอยู่โอ้ยบ่ทันมีเงินดอกซั่นดอกบ่ทันมีเงิน
เนี่ย ให้นาก็บ่มีเป็นที่เจ้าของบ่ล่ะยาย
นี่ ที่เอาเงินแฟน
ที่นี่อยู่นี่แม่นเบิดแล้วบ่นี่
อืม
นี่จาก
อ้อมอ้อมอ้อมไปเนี่ย
จ้าแม่น
เอ้าก็ใหญ่กว้างปานนั้นตัวเนี่ย บ่ได้
บ่ได้ปลูกอิหยังบ่บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ที่
ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังกินบ่แน่บ่
บ่ บ่ปลูกแต่ต้นกล้วยต้น ข่าต้นตะไคร้ไปนี่แหล้วผักอีตู่อิหยังปลูกไปนี่
เอ้า ปลูกผักปลูกหญ้ากินนี่แหละพอได้เฮ็ด หาได้เฮ็ดได้ขายหาได้ เก็บขายให้ไทบ้านได้5ได้ 10บ่ปลูกกันล่ะ
แม่นอยู่ มันบ่มีทุนหรอ
บ่มีทุน
จ้ะ
ทุนคือหยัง
เงินลงทุน
เตี้ย
อืม
โอ้
เงินลงทุนเหรอ
เงินลงทุน
เออเงินลงทุน
บ่ได้ลงทุนหลายนะปลูกผัก
แต่ว่าสิไถอัน เฮ็ดอันนาก็บ่มีเงินลงทุน
ไถนาอยู่ไสเฮ็ดนาจั่งใด
นี่สองไร่ไปนี่จ้ะ
อืม
โอ้บ่ต้องไถแล้วก็บักจกน้อยจกเสียมขุดสองเท่า
ข้าง <laughs>
สองเท่านี่ขุดเอานี่ขุดเสียมจอบขุดกัน พอได้เฮ็ด
จ้ะ
พอได้กิน
จำสิได้กินนี่ได้กินอยู่หรอวะเนาะ
ทำสิได้กินเนาะด้าน
เออ
จ้ะ
หลังนี่ก็แม่นบ่ ด้านหลังของน้ำเป็นนั่น
แต่ว่าฮอดหัวพุ่นบ่
ห้องนะแม่นห้องพูนฮอดต้นม่วงใหญ่จ้ะ
อืม
ที่น่ะนะ
จ้ะ
ที่ก็กว้างเติบเด้นี่
กว้างอยู่ตัวนี่
หาแนวมาปลูกหาได้ใหญ่ขึ้นมาได้ขาย ได้5ได้10เราต้องสู้เด้
จ้ะ
เราต้องสู้เราต้องต่อสู้
แม่นอยู่
ต้องเฮ็ด อย่างงอมืองอเท้าไปขอผู้อื่นหลายต้องสู้ด้วยตนเองก่อน
จ้ะ
เนาะ
มื้อเช้าก็ไปเซ็นนั่นชูรสน้ำปลานำเพิ่น
ไปเสียนอีก
ไปเซ็นดอกบ่มีหม้องรับจ้างแหมจ้ะ
เด้
จ้ะคันเพิ่นมา
ไปเสียนเพิ่นไว้ยามไหนสิได้รับจ้างไปเงินนี่ขึ้นเพิ่นล่ะบัดทีนี้
พู้นแหล้วยามมันมีพู้นแหล้วยามเพิ่นจ้างพู้นแหล้ว
ยามเพิ่นจ้างอีกหน่อยสิได้เกี่ยวข้าวตัวนี้
<laughs>
ว่าไปหาเก็บเห็ด
เก็บเห็ดก็พอได้แกงพอเหมาะ
พอได้แกงกิน
จ้ะ
บ่ได้ขายบ่
บ่
พอได้ขาย
บ่ได้ขาย
เฮ็ดกำลังออก
ฮู้บ่นี่ว่าบอกเลขเพิ่นถูกฮู้บ่นี่
บ่รู้แหล้วจ้ะ
เอ้า ว่าจังซั่น
วันนี้ก็ได้อีกสามตัวแล้ว
อ๋อ
บอกตัวใดจำได้บ่งวดว่าหั่นน่ะ
งวดก่อนน่ะบอกเพิ่นตัวใดเอา
มันถูกตัวเลขอะ
ติ บ่รู้แล้วจำบ่ได้แล้วบอกไปแล้วแล้วแต่สิถูกบ่ถูกแล้วแต่เนาะ
เที่ยวแรกเนี่ยที่พ่ออยู่อั่นกลางป่าเนี่ย
จ้ะ
ยายบอก479
จ้ะ
497
เออ 497
497
497
เออ 497
497 แต่ว่าตอนแรกเนี่ยบอก97ตัวเดียว บัดนี้ยายว่าเอา4มาใส่เป็น 497บัดนี้มาเที่ยวสองอันมาตามยายอยู่เนี่ย
อยู่บ้านนี่ล่ะอยู่บ้านนี่ล่ะ
จำได้บ่บัดนี้บอกอีกตัวหนึงเด้ตัวมันถูกเลยบัดนี้
8 8เท่าใดล่ะ
487
เออ487
แม่นบ่
แม่น
นั่น FC เพิ่นก็
ถือบ่ ฮู้บ่เลขออกตัวใดฮู้บ่นี่
บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้
บ่ฮู้ซ้ำ
เอ้าบ่ฮู้ว่าเลขออกตัวใดบัดทีนี้
<chuckles> บ่ฮู้แล้ว
อันว่าฝันเห็นนั่นได้จับปลาน่ะนะปลาดุกปลาหยังนั่นน่ะ
แม่นปลาดุกเต้นออกโด่งเด่งโด่งเด่ง
ก็เลยมาเพิ่มมันตัวเลขใหม่อีก
อ๋อ
ตัวหนึ่งเป็นนั่น87น่ะนะ
จ้ะ
ปลาก็8น่ะนะเปลี่ยนจากเก้า
จ้ะ
บัดนี้มันถูก3ตัวพุ่นน่ะ
อ๋อ
ถูกโต๊ด
ถึง3 ตัวตัว
ถูกโต๊ด
เลขออก478
จ้ะ
บัดนี้ FC เพิ่นก็เลยให้ มาตามให้ หา มีเลขมีความฝันแบบใดอีกจังซี่นะ
มื้อนี้ได้เอาของมาให้อยู่นี่
ก็เลยมา ก็เอา
จ้ะ
ได้เอาของมาให้อยู่ให้กิน ได้ไข่ได้ ของได้ข้าวได้เสื้อผ้าได้ แนวอยู่แนวกินมาให้
จ้ะ
เล็กๆน้อยๆก่อนเนาะ
จ้ะ
พอได้อยู่ได้กินไปก่อน
FC ลางคนเพิ่นก็ ว่าไปหาเราก็ ไปถ่ายแต่เราบ่เอาของไปให้ที่จริงแล้วพวกผมเฮ็ดข่าวน่ะบ่เคยเอาไปให้ผู้ใดเด้
จ้ะ
แต่ว่านี่ เป็นตาเหลือตนยาย
แม่น
ก็เลยมีของเล็กๆน้อยๆเป็นของส่วนตัวนี่แหละบ่แม่นได้มาจากทางอื่นดอก
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยเอามาฝากเป็นของส่วนตัวเนาะบ่แม่นของ FC ของอีหยังเพิ่นเอาให้ดอก
จ้ะ
ก็เลยเอามาให้แต่ว่าไปถ่ายหม้องอื่นนี่บ่ได้ให้เพิ่นเด้
จ้ะ
เพราะว่า ส่วนมากลางหม้องเพิ่นจ้างพวกผมไปถ่ายพุ่นเด้
จ้ะ
<laughs> บ่แม่นว่าสิไปถ่าย แล้วไปจ้างเพิ่นถ่ายบ่แม่นเด้ FC ลางคนก็บ่เข้าใจเนาะ แต่ว่าจังยายนี่ก็เป็นตาให้เพราะว่ายายก็บ่มีเนาะ
บ่
เนี่ยของมีหยังแหน่เฮาเอามาให้มื้อนี้ มีไข่เนาะไป หาซื้อ บ่ได้หลายมันมีส่ำนี้
จ้ะ
ก็เลยได้มาส่ำนี้ไข่
พี่น้องหาพี่น้องเพิ่นอยากซอยยายเป้ยายสมพรเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวติดต่อมาทางแอดมินก็แล้วกัน นะครับ
ติดต่อมาก็ได้
ครับติดต่อมาทางเบอร์โทรของแอดมิน
เพราะว่ายายนี่คือสิบ่มีโทรศัพท์
บ่
แต่ไฟฟ้าก็บ่มีใช้
บ่มี
ไฟฟ้าก็บ่มี
มื้อเช้าไปขอเทียนนำอาจารย์เพิ่น
เสื้อผ้าก็เก่าๆ
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ที่นอนก็ เก่าๆ
เก่าๆแหล้ว
ครับ
ที่นอนเพิ่นเราให้เราบริจาคเพิ่นเราบริจาคให้
ครับ เบิ่ง เบอร์โทรนี่เอาจังใดเบอร์โทรทางแอดมิน
เบอร์โทรก็ให้โทรหาแอดมินทุกช่องก็ได้เนาะถ้าจังใด เพราะว่าเราติดต่อบ่ได้เราบ่มีเบอร์โทร
นะครับใครอยากช่วย
ถ้าอยาก
ยายสมพรเนาะครับเนาะติดต่อมาทางแอดมินก็แล้วกัน
ช่วยยายสมพรยายเป้ก็ค่อยติดต่อมาอีกเทื่อนึงเนาะ
นะครับซอยเหลือในทางใดนะครับเนาะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะมาซอยเองเอา
เฮาก็สิช่วยหยังบ่ได้หลายกว่านี้เนาะ
ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งไอ้
เดี๋ยวนี่ของ
ขออนุญาตเข้าไปเบิ่งการเป็นอยู่ได้บ่
จ้า
ให้ไปเบิ่งได้บ่
ได้ ได้
ให้ถ่ายทำได้บ่
ได้ได้
เนาะหากเพิ่นอยากมาเฮ็ดมาซอย
จ้า จ้า
นะครับ
ของที่เอามาฝากยายมื้อนี้นี่ เฮาบ่ถ่ายให้เบิ่งดอกเพราะว่า
อันนี้ก็เป็นของแอดมินเองแล้วนะครับนี่บ่แม่น
ก็มีเสื้อผ้า
จ้า
ของไอ้ FC ดอก
มีไข่แล้วก็มีข้าวสาร
จ้า
เป็นของแอดมินเอามาให้เอง
ก็บ่แม่นหลายเนาะ
จ้า
ก็เอามาตาม
นะครับ
ส่ำนี้ก็ ถือว่ามาช่วยยายได้อยู่หน่อยนึง
จ้า
แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นถือกันบ่บุ แต่เพิ่นซื้อกันบ่บุเนาะ
จักเพราะว่า คนลางคนก็บ่ค่อยเบิ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นซื้อนำหรือบ่ซื้อ
ก็บ่ฮู้กันว่าเพิ่นซื้อบ่ซื้อ นะครับยายก็บอก 497 487แต่ว่ามันออก4
จ้ะ
478
จ้ะ
478ออก
มันออก
ถึงโตโต๊ด
ถือเข้าตัวโต๊ดอาจจะมีคน ถือนำอยู่ แต่บ่ฮู้เพิ่นสิถือน้อยถือหลาย ไปหาไปเบิ่ง
เอา
ไปเบิ่งไอ้
ความเป็นอยู่
ความเป็นอยู่
มื้อนี้มีไข่กับข้าวสารน้อยนึง
นะครับ
จ้ะ
เสื้อผ้า
ของเสื้อผ้าเล็กๆ
จ้ะ
มาให้ซ้ำ
น้อยๆ
จ้ะ
นี่แหละครับ
ของอยู่ของกินของใช้
จ้ะ
ไปเบิ่ง มาย้ายไปเบิ่ง
เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งกันไหน
เราก็มีรถไอ้
โอ้มีรถอยู่นี่
มีรถเบนซ์อยู่คันนึง
มีรถอยู่
<laughs> มีรถเบนซ์
นี่
มีรถอยู่
อยู่คันหนึ่ง
พอได้ยังอยู่ไปหาไอ้ตัดฟืนไป
อ่ะ
ตัดพื้น
ตัดฟืนรับจ้าง อ๋อนี่บ่หม่องอยู่หม่องเซา
นี่แหละครับ
นะครับเอาใส่ผ้าใบบ่ยาย
ไฟฟ้าบ่มีเนาะ
มาแล้วนะครับ
ไฟฟ้าบ่มี
ใส่ผ้าใบ
น้ำไปเอาแต่ใสมาใส่ล่ะยาย
ไปเห็นน่ะเขาตัด
นี่นะครับ พี่น้องเอาเบิ้ง
โอ้นี่ครับ
นี่ครับ หม่องอยู่เพิ่นนะครับเนาะเพิ่นได้
บ้าน
อ่ะนี่ไปเข้าไปเบิ้งจักหน่อย
อ่ะ ไป เข้าไปเดี๋ยวสิเบิ่งข้างนอกก่อน
ขออนุญาตเด้อนะครับ พี่น้องโอ้นี่บ่
ขออนุญาตเราเด้อ
เอานี่บ่ครับ
อ่ะ
นี่บ่หม่องอยู่หม่องเซา
นี่ครับ
แม่น
หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นก็เป็นอยู่จั่งซี้เนาะ
หม่องหลับหม่องนอน หม่องหลับหม่องนอนก็เป็นที่นอน เก่าแล้วก็มุ้ง
นี่ครับ
เก่ากับบ่มีหยังแอมเนาะ
จ้า
บ่มีหยังแอม
บ่มีหยัง
ครับบ่มีหยังแอม
อันนี้ก็มุ้งเต็นท์เอา
นี่ครับอันนี้ก็หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
จ้า
หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับหม่องนอนกับหม่องเดียวกันเด้อพี่น้อง
มีแต่ที่นอนเท่านั้นเนาะ อ่ะ
นะครับ หม่องอยู่เฮ็ดกินกับหม่องอยู่หม่องเซาก็อยู่นำกัน
เอาถ้าอยาก ซอยจังใดก็
นะครับก็เตาไฟก็อยู่นี่
ประสานทางแอดมินก่อนเนาะเพราะว่าเราบ่มีโทรศัพท์บ่มีหยัง
ไฟ เตาฟืนเตาไฟ
เอาไงคืออยู่ที่เดียวกันเบิดเลย
นี่ครับ นี่
นะครับหม่องอยู่หม่องกินหม่องเซา
อยู่นี่
หม่องนอน
หมองเดียวกันที่หมองเดียวกัน
หม่องหลับหม่องนอนอยู่หม่องเดียวเบิด
จ้า
นะครับ ยายเป้หรือว่ายายสมพร ฝันแม่นบอกเลขแม่น
แม่นเฮามาตามงวดแรกกับเขาเลย
มาตามงวดแรกเนาะ มาตามงวดแรกก็เข้าสามตัว
เออเลขกับเขาเลยแต่ว่า
ตึงเลยเรื่องบุญอยู่ครับ
มาถ่ายทำสองเที่ยวนะครับมาถ่ายทำสองเที่ยวเที่ยวแรกนี่ไปพ้อยายอยู่กลางป่าเฮาอาจจะไปวัดป่านะครับไปพ้อยายโดยบังเอิญแล้วยายก็บอก เราเฮาเลยมาตามโค้งสุดท้ายนะครับก็ตัวเลขกับเขาสามตัวตามที่ได้นำเสนอไปสองคลิปนะครับงวดก่อนนะเป็นสองคลิป
เดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรมาแล้วครับเดี๋ยวเอาเบอร์โทรแอดมินได้เด้อนะครับ 0819750790นะครับ
ก็
ให้ add ไลน์มาอย่างเดียวครับห้ามโทรนะครับเนาะ
งวดนี้ สิได้ ตัวใดจังใดนั่นก็ค่อย รอเบิ่งสิถามยายอยู่ว่ามีความฝันหรือยังมีตัวเลขหรือยังเนาะแต่ว่า
ห้ามโทรเด้อให้ add ไลน์อย่างเดียวนะครับจะค่อยย้ายเลขแบบไหน นะครับติดต่อมาทาง
อาจจะเป็นแต่ถือนั่น บ่ฮู้นะครับ
แอดมินได้นะครับ
บ่แน่ล่ะครับเพราะว่าเราอาจจะมีเส้นทางนี้เนาะ
เบอร์โทรนะครับ
ทางความฝันเฮามาตามงวดแรกก็ถูกนะครับ
0819750790 นะครับ
ถ้าจังใดก็ติดต่อทางแอดมินเนาะ
add ไลน์อย่างเดียวนะครับห้ามโทรนะครับ เพราะว่าแอดถ่ายทำอยู่
087 248 5213นะครับเดี๋ยวขึ้น ข้างล่างให้เบิ่งอันนี้เป็นเบอร์โทรแอดมินเนาะ
ท่านอะไร
นะครับ
นี่
ครับ
นอนหัวไปทางทิศเหนือ
เดี๋ยว ก็จะตัดภาพไปถาม
ปากกาเขียวมา อย่างนั้นขาพ่อพระเจ้าไปอีก
ยายเบิ่งว่ามีตัวเลขความฝันบ่ในงวดวันที่
กัน
16 กันยายน
นะ
2566 เนาะยายจะให้ตัวเลขแนวทางตัวใดจังใดนั่นก็
กันครับ กัน มันก็เป็นตะไคร้บอก
ตัดภาพไปเลยนะครับ
เป็นตะไคร้กัน
เอาถามความฝันเราเบิ่งเรามีความฝันบ่งวดนี้
ถาม
บ่ฝันดอกแต่ว่าเพิ่นมาบอกสามตัว
บ่ฝัน เพิ่นมาบอกแบบใด
ผู้ใดมา
ผู้ใดมาบอก
ผู้ใดมาบอก
บอกเจ้าบ่ฝันผู้ใดมาบอก
สามตัว
เพิ่นมาบอกว่าลา
ผี
แม่น
เจ้าที่
ผีเจ้าที่เพิ่นมาบอก
พระภูมิเจ้าที่
เพิ่นมาบอกว่าซื้อเอาเด้อ 854
854
854
จ้า
เอาพี่น้อง
บอก
นอนอยู่ไสนอนอยู่ไส
นอนอยู่นี่จ้า
นอนอยู่
สะเดิดขึ้นเลย
ฮะ
สะเดิดขึ้นเลยเพิ่นบอกแล้วนะเสือเด้อ854
854
จ้า
ตัวเดียว
เป็นผู้หญิงผู้ชายนี่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
คนเก่านั่นบ่คนที่เคยมาบอก
คนที่เคยมาบอก
โอ้
ผู้เฒ่า
ไปจุดอันไปจุดธูปจุดเทียนให้ย่าพ่อใหญ่นี่อยู่นี่ล่ะโอ้ยลูกหลานยังทุกข์ยังยากไปบอกแน่เด้อสามตัวตรงๆเลยเลยบอกว่าสิ
854ก็ตัดเอาเนาะ
ตัดเอา
85 84
854นะครับผมพิมพ์เข้ามาเลย
54เอาพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางยายเป้
งวดวันที่16นะครับ
หรือว่ายายสมพรเนาะ
จ้ะ
แม่สมพร
วันที่16อ่ะเดี๋ยวเขียนให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยเอาเดี๋ยว FC สิจำบ่ได้
นี่นะครับ
เราถือไว้ให้
ความฝันของยายเป้นะครับ ผมว่าฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกซื้อเอาเด้อล่ะนะครับแห่งทุกข์แห่งยาก
854
ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลเลย บอก854เสด็จตื่นขึ้นเลยบ่
แม่น